Below คืออยู่ข้างใต้ Behind คืออยู่ข้างหลัง Beyond เหนือกว่าทุกทาง อยู่ระหว่างคือ between Preposition ที่มีคำว่า be นำหน้า มีอยู่ 4 คำค่ะ คำแรกคือ below คืออยู่ข้างใต้ behind คืออยู่ข้างหลัง beyond เหนือกว่าทุกทาง อยู่ระหว่างคือ between อธิบายคือ below คือแปลว่าอยู่ข้างใต้ มีความหมายคล้ายกับคำว่า under ส่วน behind เนี่ยแปลว่าอยู่ข้างหลังนะคะ beyond แปลว่าเหนือกว่าค่ะ คล้ายๆคำว่า over นะคะ และ between แปลว่าอยู่ระหว่างค่ะ ถ้าใครแปลไม่ออกหรือจำไม่ได้ ให้ท่องกลอนและเต้นตามครูดิวเลยค่ะ 3 4 below คืออยู่ข้างใต้ behind คืออยู่ข้างหลัง beyond เหนือกว่าทุกทาง อยู่ระหว่างคือ between สี่คำนี้ชอบออกสอบ TOEIC มากเลยค่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่า We have many calls for home repairs because the temperature dropped zero นะคะ พวกเราเนี่ยได้รับสายเพื่อการซ่อมบ้านเยอะมาก เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยมันตกไปที่จุดจุดๆ0องศาค่ะ ข้อนี้ below ข้างใต้ต่ำกว่า behind ข้างหลัง beyond เหนือกว่า between ระหว่างคำตอบคือ อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาตอบคือ below zero ข้อ 2 ค่ะ The good news is that the sale increased our expectation นะคะ แปลว่าข่าวดีก็คือว่ายอดขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจุดๆๆความคาดหวังของเราค่ะ ข้อนี้เนี่ยดูคำว่า expectation แปลว่าความคาดหวังค่ะ ต่ำกว่า ข้างหลัง เหนือกว่า หรือระหว่างความคาดหวังของเราคะคำตอบคือ เหนือกว่าที่เราคาดไว้ตอบข้อ C ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ The bartender ขีด the bar is talking to a tourist นะคะ ประมาณว่า bartender ที่อยู่จุดๆ the bar เนี่ยนะกำลังคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะ อยู่ตรงไหนของบาร์เอ่ย A อยู่ข้างใต้บาร์ B อยู่ข้างหลังบาร์ C เหนือกว่าบาร์และ D ระหว่างบาร์ค่ะคำตอบคือ bartender ก็อยู่ข้างหลังบาร์สิคะตอบข้อ B boy สรุปง่ายๆค่ะ below behind beyond between เนี่ย ขึ้นต้นด้วย B เหมือนกัน ถ้าจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรบ้าง ไปท่องกลอนและเต้นตามครูดิวเลยค่ะ 3 4 below คืออยู่ข้างใต้ behind คืออยู่ข้างหลัง beyond เหนือกว่าทุกทาง อยู่ระหว่างคือ between คอร์สครูดิว TOEIC อัปเดตใหม่ 2021 ว้าวครูดิวพัฒนาคอร์สเรียนเพิ่มขึ้น In ใน out of every some no any เนื้อหาแน่นขึ้น
เข้าใจง่ายดีครับจำง่ายครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ดี
Adjective ไว้ทำอะไรคือคุณดิวก็สอนแบบเหมือนเขาปูมาทีละ step เลยอะ
ยายชันปากหอมยายดอมปากเหม็น
ยายชิปมากระเด็นโดน Sister เพนกระเด็นไปเลย ข้อสอบเยอะขึ้น
นี่ก็เยอะเกิน
Focus ถูกไหมฮะ ที่มี on ตามหลังเสมอถูกปะ Teacher เติม s แล้ว ประธานเติม s อ้าว Everybody เอกพจน์ค่ะ ใช้คำว่า is friendly สนุกมากขึ้นห่างมากขึ้น
คือคุณดิวตลกในทุกๆแบบทุกๆ10วิแล้วเราก็จำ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 เข้าไปแล้วก็ลองไปทำแล้วทำได้ด้วยมันก็ยิ่งมีกำลังใจเงี้ยครับ
ฮะเธอมีครอบครัวแล้วเหรอ He told me about his family. ของแถมเยอะขึ้นอุ้ยกี่อย่างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือใหม่ คอร์สใหม่ แม้แต่ปฏิทินก็มี ว้าวทักแชทสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้เลย การันตี TOEIC 750 คะแนนแน่นอน TOEIC ครูดิว ติวเลย
ทักแชทเลย